นี่นี่ มูลน้องโคนี่น้องโคเปียกนี่ จะมาเฮ็ดเป็น สูตรน้ำ วิลิกับมาเบิ่งน้ำกัน เบิ่งแล้วก็สิเข้าใจเฮ็ดเข้าใจนี่นี่ มูลน้องโคนี่น้องโคเปียกนี่ จะมาเฮ็ดเป็น สูตรน้ำ วิลิทำ ก็สิได้เอาไปใส่ ไว้ไว้ง่ายง่าย จงไปน้ำกันจ้านี่ นี่นี่นี่วิธีหดก็สิเอาตักนี่ละตักน้ำ ตักน้ำน้องโคไปผสมกับน้ำ เอาไปผสมกับน้ำอินทรีย์หาง่าย ปุ๋ยอินทรีย์หาง่าย จากมูลน้องโคเนาะ ถ้าผู้ใดเข้าใจเห็ดเข้าใจทุยอย่างนี้ละ หาง่ายง่าย บ้านใดเลี้ยงน้องโคก็สิมี ปุ๋ยอินทรีย์เนาะใส่คุย ปุ๋ยอินทรีย์หาง่ายๆตามใต้ถุน มูลน้องโค ใส่ถุงมันก็สิดี อันนี้ก็สิเป็นถุงมัน ก็สิได้ สวยได้งามโดน เขาบ่ได้ใส่ ถุยอัน สามวันก็สิได้อัน นี่นะก็ตัก ตักแซงสิละใส่บัวกับผสมน้ำเป็นรส ทำก็สิได้ใส่ไว้ สำหรับแปลงผักนี่แปลงผัก แปลงผักที่ทำไว้ กับมาเบิ่งน้ำกัน เบิ่งแล้วก็สิเข้าใจเฮ็ดเข้าใจทำ ก็สิได้เอาไปใส่ ไว้ไว้ง่ายง่าย จงไปน้ำกันจ้านี่ นี่นี่นี่ ปุ๋ยอินทรีย์เนาะใส่คุย ปุ๋ยอินทรีย์หาง่ายๆตามใต้ถุนผสมน้ำรด แต่สิเป็นผักปลอดสารพิษ ผักปลอดสาร ผักมักไว้สามถัง เขาก็จะเป็นปุ๋ยขึ้นมานี่แหละใส่ถุง พี่น้อง แม่งวนสิพามา มาชมเบิงการทำปุ๋ยปุ๋ยน้ำ สูตร นี่ละพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนี่ เฮ็ดง่ายๆเฮาก็สิเอานี่นี่แนวตักเดี๋ยวแมงวันก็สิเอาแนวตัก น้ำใส่บัวรดผักนี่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  จมไปด้วยกันนี่นี่นี่ ข้างใต้ก็สิเป็นอัน มูลน่องโคช่วงนี้ หน้าฝนเนาะหน้าฝนกะ มูลน่องโคก็สิ หามักไว้สามถัง เขาก็สิเป็นปุ๋ยขึ้นมานี่แหละใส่ถุง ก็มาเบิ่งน้ำกัน เบิ่งแล้วก็สิเข้าใจเฮ็ดเข้าใจทำก็สิได้ใส่ไว้ สำหรับแปลงผักนี่แปลงผัก แปลงผักที่ทำไว้ ช่วงนี้ หน้าฝนเนาะหน้าฝนกะ มูลน่องโคก็สิ สามวันก็สิได้ นี่นะกระตัก ตักแซงสิละใส่บัวกับผสมน้ำเป็นรส มักไว้สามถัง เขาก็สิเป็นปุ๋ยขึ้นมานี่แหละใส่ถุง ทำ ก็สิได้เอาไปใส่ ไว้ไว้ง่ายง่าย จงไปน้ำกันจ้านี่ นี่นี่นี่หาหายากหาชนิดแห้งยากเนาะ ก็สิ สูตรหาง่าย หาง่ายตามครัวเรือน สำหรับผู้ เลี้ยงน่องโคเนาะน่องโคน่อง ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำ สูตรมูลน่องโคชนิดน้ำ เฮ็ดจังใดจังสิเป็นชนิดน้ำ ก็สิได้เอาไปใส่ ไว้ไว้ง่ายง่าย จงไปน้ำกันจ้านี่ นี่นี่นี่ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำ สูตรมูลน่องโคชนิดน้ำ เฮ็ดจังใดจังสิเป็นชนิดน้ำพี่น้อง แม่งวนสิพามา มาชมเบิงการทำปุ๋ยปุ๋ยน้ำ สูตร มูลน้องโค การรับ ได้รับสนับสนุน ถ้าเกิดมากะเฮาก็ใส่ นี่แหละปุ๋ยอินทรีย์ทำก็สิได้ใส่ไว้ สำหรับแปลงผักนี่แปลงผัก แปลงผักที่ทำไว้ โดนก็ยิ่งดี อย่างไว้ก็สามวัน หาหายากหาชนิดแห้งยากเนาะ ก็สิน้ำใส่บัวรดผักนี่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  จมไปด้วยกันนี่นี่นี่ ข้างใต้ก็จะเป็นอัน มูลน่องโค น้ำของเขาก็สิเข้มข้นเนาะ แช่ไว้ แช่ไว้บ้าน คลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์แมงวันแน่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ลองไปทำเบิงเฮ็ดเบิงสามวันก็สิได้ นี่นะกระตัก ตักแซงสิละใส่บัวกับผสมน้ำเป็นรส ใส่ถุงมันก็สิดี อันนี้ก็สิเป็นถุงมัน ปุ๋ยอินทรีย์เนาะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์หาง่ายๆตามใต้ถุน สูตรหาง่าย หาง่ายตามครัวเรือน สำหรับผู้ เลี้ยงน้องโคเนาะน้องโคน้อง ถ้าเกิดมากะเฮาก็ใส่ นี่แหละปุ๋ยอินทรีย์ มูลน้องโค ช่วงนี้ หน้าฝนเนาะหน้าฝนกะ มูลน้องโคกะสิ หา ปุ๋ยอินทรีย์เนาะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์หาง่ายๆตามใต้ถุนทุยเสร็จแล้ว หาง่ายง่าย บ้านใดเลี้ยงน้องโคกะสิมี สามวันก็สิได้ นี่นะกระตัก ตักแซงสิละใส่บัวกับผสมน้ำเป็นรส สูตรหาง่าย หาง่ายตามครัวเรือน สำหรับผู้ เลี้ยงน้องโคเนาะน้องโคน้อง ปุ๋ยอินทรีย์เนาะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์หาง่ายๆตามใต้ถุนได้ชนิดเปียก เสียมาทำแบบนี้แหละพี่น้อง ทำง่ายๆเฮ็ดง่ายๆคันเข้าใจเฮ็ดโดนก็ยิ่งดี อย่างไว้ก็สามวันโดนก็ยิ่งดี อย่างไว้ก็สามวัน พี่น้อง แม่งวนสิพามา มาชมเบิงการทำปุ๋ยปุ๋ยน้ำ สูตร เฮ็ดง่ายๆทำง่ายๆ ทำง่ายๆถ้าเข้าใจทำได้พี่น้อง ปุ๋ยไปใส่ผักนะ นี่ทำง่ายๆชมไปน้ำแมงวันเด้อนี่แมงวันพาเห็ดพาทำก็ต้อง เบิ่งตัวอย่าง ใส่ถุงมันก็สิดี อันนี้ก็สิเป็นถุงมัน นี่ บางคนบ่เข้าใจเฮ็ดก็สิรอให้มูลน้องโคแห้งจังก็สิได้ ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ถุงมันก็สิดี อันนี้ก็สิเป็นถุงมัน ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำ สูตรมูลน้องโคชนิดน้ำ เฮ็ดจังใดจังสิเป็นชนิดน้ำบ้าน คลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์แมงวันแน่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ลองไปทำเบิงเฮ็ดเบิงทุยจังซี่ล่ะ หาง่ายง่าย บ้านใดเลี้ยงน้องโคก็สิมี ใส่ถุงมันก็สิดี อันนี้ก็สิเป็นถุงมัน พี่น้อง แม่งวนสิพามา มาชมเบิงการทำปุ๋ย